สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับผม PN. S จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวชายผู้ถูกประเมินต่ำที่สุดคนหนึ่งในพรีเมียร์ลีกและเป็นนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งสุดยอดนักเตะคนนั้นคือฟิล เนวิล ฟิล เนวิลมีชื่อเต็มของเขาคือฟิลิป จอห์น เนวิลโดยฟิล เนวิลเกิดเมื่อวันที่ 21 มกราคม ปีคริสตศักราช 1977 ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ 46 ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม จากนั้นนะครับฟิล เนวิลมีสัดส่วนส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ 180 เซนติเมตร ซึ่งเขาเกิดที่ประเทศอังกฤษจากนั้นนะครับเรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของฟิล เนวิลกันดีกว่านะครับฟิล เนวิลเขารับหน้าที่เป็นตำแหน่งกองหลังซึ่งเขาสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งของกองหลังไม่ว่าจะเป็นกองหลังตัวกลางหรือตำแหน่งฟูลแบ็กหรือวิงแบ็กทั้งสองข้างไม่หนำซ้ำนะครับเขายังสามารถเล่นกองกลางตัวกลางสนามและกองกลางตัวรับได้อีกด้วยโดยฟิล เนวิลเขาจะเล่นในตำแหน่งฟูลแบ็กหรือวิงแบ็กเป็นหลักในช่วงเป็นนักเตะผู้เล่นอาชีพของเขาซึ่งฟิล เนวิลนะครับเขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถโดดเด่นในด้านสารพัดประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นความขยันขันแข็งในการไล่บอลและการอ่านเกมคาดการเกมรุกของคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามและสกัดบอลจากคู่แข่งในพื้นที่อันตรายได้ดีซึ่งเขาเป็นนักเตะที่มีความคล่องตัวที่ดีในระดับหนึ่งและเป็นนักเตะที่มีความคงเส้นคงวาในด้านรูปแบบด้านการป้องกันเกมรับโดยเขายังโดดเด่นด้านคุณสมบัติความเป็นผู้นำของเขาอีกด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะครับแม้เขาจะเป็นผู้เล่นที่ดีและโดดเด่นเพียงใดนะครับแต่เขานั้นมีข้อเสียหลายอย่างอยู่นั่นคือฟิล เนวิลเป็นผู้เล่นที่มีความสารพัดประโยชน์แต่ไม่โดดเด่นในทางใดทางหนึ่งซึ่งด้วยสาเหตุนี้นะครับเขามักจะเกิดข้อผิดพลาดและโดนวิพากษ์วิจารณ์อยู่บ่อยครั้งซึ่งยังรวมในช่วงที่เขารับหน้าที่เป็นผู้เล่นกองกลางนะครับเขาเป็นนักเตะที่ขาดความสามารถในการจ่ายบอลส่งบอลและทักษะการครองบอลซึ่งด้วยสาเหตุนี้นะครับเขามักจะไม่ค่อยมีส่วนร่วมในการขึ้นเกมรุกกับทีมเท่าไหร่ต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของฟิล เนวิลต่อนะครับฟิล เนวิลเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีคริสตศักราช 1994 ในช่วงอายุวัย 17 ปี โดยฟิลเนวิลเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอังกฤษ ซึ่งฟิลเนวิลขึ้นมาจากทีมระดับเยาวชนของสโมสร สู่สโมสรชุดใหญ่ในฐานะผู้เล่นดาวรุ่งแบ็กซ้ายในช่วงนั้น โดยฟิลเนวิลเขาเริ่มมีบทบาทในสโมสรชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงฤดูกาลที่ 2 ในปีค.ศ. 1995 ซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและยอดเยี่ยม แต่เขาไม่สามารถก้าวขึ้นสู่ผู้เล่นตัวจริงชุดหลักในตำแหน่งแบ็กซ้ายของสโมสรได้ในช่วงนั้น เนื่องจากในตอนนั้นนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีสุดยอดนักเตะแบ็กซ้ายชาวไอร์แลนด์อย่างเดนิสเออร์วินเป็นผู้เล่นตัวจริงในตำแหน่งนั้นอยู่ ซึ่งในท้ายที่สุดนะครับฟิลเนวิลเขาก็ได้เป็นผู้เล่นดาวรุ่งแบ็กซ้ายตัวสำรองซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ด้วยความสามารถของฟิลเนวิลที่เขาสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในพื้นที่แดนลับนะครับทำให้เขาเป็นที่ชื่นชอบของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันผู้จัดการทีมชาวสกอตแลนด์ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงนั้น และหลังจากนั้นนะครับเขาก็ได้เป็นผู้เล่นกำลังหลักชุดแรกคนสำคัญของสโมสรในช่วงเวลานั้นทันที ไม่หนำซ้ำนะครับฟิลเนวิลเขายังมีส่วนสำคัญในการพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครอบครองความยิ่งใหญ่ด้วยการพาสโมสรคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศอังกฤษมาครอบครองได้ในช่วงฤดูกาลที่ 2 ของเขาทันที และซึ่งในเวลาต่อมานะครับฟิลเนวิลเขาก็ได้พาสโมสรครอบครองแชมป์ได้อย่างมากมาย และลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนาน โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ฟิลเนวิลลงรับใช้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับฟิลเนวิลได้พาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศอังกฤษได้ 6 ฤดูกาล และแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์ลีกระดับสูงสุดในทวีปยุโรป และอินเตอร์คอนติเนนตัลคัพแชมป์ที่ร่วมรายการในทวีปยุโรปอีกอย่างละ 1 ฤดูกาล ซึ่งฟิลเนวิลเขายังพาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้า FA คัพและ FA Community Shield อีกอย่างละ 3 รายการโดยฟิลเนวิลเขาได้พาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครอบครองแชมป์รวมทุกรายการถึง 14 รายการในนามสโมสร ซึ่งเขาลงรับใช้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ถึง 11 ฤดูกาล และลงรับใช้สโมสรได้ถึง 386 นัดรวมทุกรายการ โดยหลังจากที่ฟิลเนวิลได้พาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครอบครองแชมป์ได้อย่างมากมาย และลงรับใช้สโมสรมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ ในช่วงปีค.ศ.
2005 ฟิล เนวิลเขาได้ย้ายจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าสู่สโมสรเอฟเวอร์ตันสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษ โดยในช่วงแรกของฟิล เนวิลกับเอฟเวอร์ตันนะครับเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่น จนได้กลายเป็นผู้เล่นชุดหลักชุดแรกคนสำคัญของสโมสรและแฟนบอลในช่วงเวลานั้นทันที ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนาน โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ฟิล เนวิลลงรับใช้สโมสรเอฟเวอร์ตันนะครับนั่นคือเขาได้ลงรับใช้เอฟเวอร์ตันได้ถึง 8 ฤดูกาลและลงรับใช้สโมสรได้ถึง 303 นัดรวมทุกรายการ ซึ่งหลังจากที่เขาได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนานแล้วนะครับ ในช่วงปีค.ศ. 2013 ฟิล เนวิลก็ได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลลงหลังสิ้นสุดฤดูกาล ซึ่งเขาลงรับใช้ในฐานะสโมสรรวมทุกสโมสรถึง 689 นัดรวมทุกรายการ และลงรับใช้สโมสรได้ถึง 19 ฤดูกาล ต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของฟิล เนวิลต่อนะครับฟิล เนวิลในนามทีมชาตินะครับฟิล เนวิลเขาลงรับใช้ทีมชาติอังกฤษ โดยฟิล เนวิลเขาเปิดตัวในทีมชาติอังกฤษในปีค.ศ. 1996 ในช่วงอายุวัย 19 ปี ซึ่งฟิล เนวิลในนามทีมชาตินะครับฟิล เนวิลไม่ค่อยมีบทบาทเด่นกับทีมชาติอังกฤษเท่าไหร่นัก เนื่องจากในช่วงนั้นมีผู้เล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายของทีมชาติอังกฤษคนอื่นที่ผู้จัดการทีมชาติอังกฤษชื่นชอบมากกว่า โดยในช่วงที่เขาลงรับใช้ทีมชาติอังกฤษนะครับ เขาไม่สามารถโชว์ผลงานเด่นได้อย่างเท่าที่ควร เนื่องจากเจ้าตัวไม่สามารถพาทีมชาติอังกฤษเข้ารอบลึกๆในรายการระดับทีมชาติได้ และฟิล เนวิลเขายังโดนลดบทบาทในนามทีมชาติอยู่บ่อยครั้ง จึงทำให้เจ้าตัวไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้เท่าที่ควร ซึ่งฟิล เนวิลลงรับใช้ในนามทีมชาติได้ถึง 12 ฤดูกาล แต่เขาลงรับใช้ในฐานะทีมชาติเพียง 59 นัดรวมทุกรายการของทีมชาติ ซึ่งเจ้าตัวได้ยุติบทบาทในนามทีมชาติอังกฤษในปีค.ศ. 2007 และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของฟิล เนวิลชายผู้ถูกประเมินต่ำที่สุดในพรีเมียร์ลีกและเป็นนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจ กด Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ